คู่แรกเราไปติดเกาะสนามกันที่โอลด์แทรฟฟอร์ดกันเลยฮะ เป็นศึกดาร์บี้แมตช์นะฮะ แมนยูที่อยู่ในอันดับสี่ครับ วันนี้เปิดบ้านเจอกับรองจ่าฝูงแมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะ ผลงานของแมนยูเอริกเทนฮากทำดีมากครับ แล้วก็ เป็นผลงานที่ผมว่าแฟนๆผีแดงน่าจะยิ้มกันได้เลยนะ ในรูปเกมตั้งแต่เกมที่พวกเขาลงเตะในศึกคาราบาวคัพของอังกฤษไปแล้วนะฮะ ชนะเบอร์ลี่ไป สองศูนย์ นะครับ ชนะ นอตติงแฮมฟอเรสต์ ชนะวูฟ บอร์นมัธ เอเวอร์ตัน ชาร์ลตันเลนติกครับ โอ้โห แมนยูคือทีมทำเงิน ตามราคาแฮนดิแคปสุดๆเลย ในช่วงที่ผ่านมาตลอด หก เกมเนี่ย ชัยชนะที่แบบ ผมว่าแฟนๆแมนยูยิ้มอ่ะนะฮะ ใครเป็นแฟนแมนยูคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะว่า ฟอร์มช่วงนี้แมนยูชอบไหม คือผมชอบมากเลยนะ โดยเฉพาะมาคัส รัชฟอร์ด คือเล่น เอฟ พี แอล กับกลุ่มน้องๆ แล้วก็เพื่อนๆอยู่ไง รัชฟอร์ดช่วงนี้ทำเงิน <laughs> ยิงประตูด้วยนะครับ ค่าเฉลี่ยถือว่าดีมากครับ โดยเฉพาะเกมในบ้านครับ ตลอด ห้า เกมที่ผ่านมาครับ แมนยูเกมในบ้านนี่เสียไปเพียงแค่ลูกเดียวนะครับ นอกนั้นนี่ยิงไม่ต่ำกว่า สอง ประตูด้วยนะครับ ผลงานในบ้านของแมนยูครับ เสียเพียงแค่ สี่ ลูกตลอด แปด เกมที่ผ่านมาฮะ ยิงไปถึง สิบห้า ประตู และพวกเขาเก็บชัยชนะไปถึง หก เกมฮะ แพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นครับ ค่าวิเลทอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขณะที่ฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ผลงานลูกทีมของเป๊ป กัวร์ดิโอล่าอาจจะช็อกไปนิดนึง คือผมก็ช็อกนะ เอาจริงๆ วันนั้นนะฮะ ในเกมที่พวกเขาแพ้ให้กับเซาท์แฮมป์ตันนะครับ คือ ต่อแพงนะครับ เล่นชุดเดียวกับเกมที่เจอเชลซีเลยนะครับ แต่ ผลงานมันไม่ได้ออกมาเป็นไปตามคาดอย่างนั้นนะฮะ อยู่ดีๆ ไปแพ้เซาท์ สองศูนย์ คือเซาท์ยิงประมาณ สอง ลูกช่วงประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะครับ แล้วผมก็ล่วงเลยนะ <laughs> ก็หลังจากนั้นทำอะไรกันไม่ได้นะฮะ ตื่นมาดูผลปรากฏว่าซิตี้ก็แพ้ในช่วง ห้า เกมที่ผ่านมานะครับ ดังนั้นนี่ก็ถือว่าตกรอบในเกมคาราบาวคัพไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ซิตี้มีอีกหนึ่งถ้วยนะครับ นั่นคือ เอฟ เอ คัพ ก็ไปถล่มเชลซีมา สี่ศูนย์ เดี๋ยวต้องติดตามดูกันต่อเนื่องเลยสำหรับซิตี้นะครับ ซิตี้เนี่ยเกมเยือน ห้า เกมชนะ สาม แพ้ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง นะครับ แต่จุดที่ต้องเป็นห่วงกันนิดหนึ่งคือผมว่า จุดเนี้ยนะครับต้องอันตรายคือซิตี้เนี่ยเราลงทุนไป ห้า ครั้งเนี่ยทำเงินแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะสำหรับเกมเยือนนะครับ ทั้งๆที่เกมเยือนในช่วงของครึ่งฤดูกาลแรกเนี่ยพวกเขาเป็นทีมที่เสียประตูน้อย ยิงไปถึง สิบสี่ ประตู แปด เกมเนี่ยชนะ ห้า เสมอ สอง แพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับ ก็ถือว่ายังคง ได้มาตรฐานอยู่แต่ผมก็เชื่อแหละว่าชุดนั้นเนี่ยมันเป็นชุดที่สำรองลงซะส่วนใหญ่นะครับไม่ได้ชุด full team ไม่มีทางด้านของเออร์ลิงฮาแลนด์ไม่มีเดอะบอยนะครับที่เป็นคู่หูในการถล่มประตู วันนี้เป๊ปจะขาดรูเบนดิอาสเพียงแค่คนเดียวครับแล้วน่าจะกลับมาใช้ชุดใหญ่เลยทั้ง เค ดี บี นะครับนาธานอาเก้นะครับมีทางด้านของดิยามาเรสนะครับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์สี่ตัวเนี้ยผมว่าน่าจะกลับมายึดในตำแหน่งตัวจริงในระบบ สี่ สาม สาม ขณะที่แมนยูมีตัวบาดเจ็บเหมือนเดิมเลยนะครับเดียโกดาโลนะครับจาดอนซันโชแล้วก็ออกตุนเซเนเบ้นะครับ ทอมฮีตันที่เป็นผู้รักษาประตูในเกมที่ผ่านมาเนี่ยก็จะกลับมาใช้เป็นเดวิดเดเคอาร์นะครับลุคชอกลับมานะครับคริสเตียนอิริกเซนมาคัสรัตฟอร์ดนะครับ ก็น่าจะกลับมาชุดเดิมเลยนะครับสกอตแม็กโทมิเนกับเฟรดนี่น่าจะหลุดไปเป็นสำรองก่อนนะครับ แฮนดิแคปเปิดมาในเลทแรกเนี่ยเขาให้ฝั่งของซิตี้ครับไปต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า คู่นี้เนี่ย เอาตรงๆนะผมว่าแมนยูช่วงนี้กำลังคึก สถิติในการเจอกันของคู่นี้เนี่ย บอกเลยว่าเป็นฝั่งทางซิตี้เนี่ย ดูดีกว่านะครับเพราะว่าห้าเกมที่ผ่านมาสำหรับคู่นี้ไม่ว่าจะเจอเหย้าหรือเยือนนะครับซิตี้ชนะไปสี่ แพ้แมนยูเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า เนี่ยผมเช็คเบื้องต้นนะครับผมเช็คเบื้องต้น ในช่วงของสิบเกมที่ผ่านมามีราคาที่ซิตี้มาเยือนแมนยูนะครับแล้วต่อในราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า เนี่ยย้อนกลับไปสามครั้งนะครับ คือปี สองพันยี่สิบ เนี่ยซิตี้แพ้แมนยู สองศูนย์ นับตั้งแต่นั้นในคาราบาวคัพนะฮะซิตี้ชนะแมนยู สองศูนย์ แล้วก็ล่าสุดนะครับเมื่อ สิบเอ็ด พฤศจิกาปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยซิตี้ชนะแมนยู สองศูนย์ คือบุกมาถล่ม ไม่เขาไม่ได้เรียกว่าถล่มนี่บุกมายิงสองประตูที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับผมยังมองว่าเกมนี้เนี่ยโอกาสที่ซิตี้จะชนะ ยังคงมีค่อนข้างสูงสำหรับเบื้องต้นนะครับเพราะว่าใน rate ราคาไหลล่วงหน้าตอนนี้เนี่ยมีราคา ศูนย์จุดห้า แมนยูน้ำสวยมากเลยนะจ่ายน้ำแดงในราคา ศูนย์จุดเก้าสาม ขณะที่ราคาหนึ่งลูกเนี่ยเราไม่เล่นอยู่แล้วนะครับอัตราหนึ่งคูณสองเขาให้ฝั่งของซิตี้เนี่ยดูเหนือกว่าทางด้านของแมนยูค่อนข้างเยอะนะครับคู่นี้ผมบอกว่าน่าจะมีประตูเกิดขึ้น มากกว่าสองประตูด้วยซ้ำนะครับเบื้องต้นผมมองไปที่ซิตี้จะชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสองประตูต่อหนึ่งนะครับถ้าเลือกเชียร์ผมยังคงมองว่าเรือใบปีนี้เนี่ยถ้าพวกเขาต้องการคว้าแชมป์นะฮะซิตี้มีคะแนนตามหลังทางด้านของอาร์เซนอลอยู่นะครับฉีกห่างไม่ได้นะครับถ้าแพ้ในเกมนี้นี่อาจจะโดนนอนทิ้งห่างเลยนะครับขณะที่แมนยูเนี่ยพวกเขาตามมาติดๆเลยนะครับแมนยูแข่งไปสิบเจ็ดเกมมีสามสิบห้าเท่ากับนิวคาสเซิลแต่ว่านิวคาสเซิลเนี่ยแข่งมากกว่า ดังนั้นถ้าแมนยูวันนี้มีแต้มนะครับ แซงหน้านิวขึ้นมาเป็นที่สามทันทีเลยนะ ก็ถือว่าเป็นเกมสนุกเลยทีเดียวนะครับ คู่นี้แข่งกันเช้านะฮะ ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยบ้านเรานะครับ ก็ เป็นคู่เปิดหัวเลยละกันนะครับ บินนี้ผมบอกกันว่าเป็นบินไม่หนักนะครับ แต่เล่นแน่นอนนะครับ เพราะว่าต้องดูอยู่แล้วนะครับ แมนยูกับแมนซิตี้เนี่ยโอ้โหเจอกันทั้งทีนะครับ ไม่เล่นได้ยังไงนะครับ เบื้องต้นผมชี้ซิตี้ก่อนนะครับ ให้ สองหนึ่ง ในสกอร์นี้ ถ้าถามว่าผมยังชอบสูงนะ rate มันเปิดมาสูงแล้วราคาน้ำที่มันปล่อยออกมาเนี่ยโดนใจผมมากเลย ผมให้สูง นะครับ แล้วก็ สองหนึ่ง สกอร์นี้นะฮะ